กายแกไปเลย
<laughs> หมดแรกก็สิให้กันมาหมดแล้วผู้ส่งบ่แทง <laughs> แอลเสียเบิดไปก็ได้
ถอนโยสรสีพละ
<laughs> ส่งพลังสองตัวไปยกซอยแม่นี่ฮะ
มี
โอ้
เพื่อน
คนล้นบ่
เต็มค่ะ
คนมันล้นหลายอะ เฮ้ยพี่ชัยมาซอยพอดีวะน่ะ มันเลยพี่ชัยอยู่บ่ โอ้มีลำ มาท่านหลังสุดท้ายถ้า มาท่านหลังสุดท้ายพอดี <laughs> พี่ชัย ตรงนี้นะคะทุกคนก็ย้ายเพราะว่าเมื่อวานนี้รู้สึกว่ามี FC มาแล้วลมพัดเต็นท์แรงมาก เต็นท์ล้มนะทุกคน FC วิ่งแบบ หลบเต็นท์เลยลุงก็เลยตัดปัญหาเลยเอาศาลา คุณพี่ยูโรนะคะธิดาเศรษฐีนะคะทุกคนมาไว้ข้างหน้าเลยนะสงสัยปู่บอกว่าเอาศาลาพี่ยูโรไว้ข้างหน้าเลย
เวลาลำก็ FC ได้นั่งดู
<laughs> คือมันหนักด้วยลมไม่พัดนะคะทุกคนแต่ว่าเต็นท์ใน FC มาเมื่อวานนี้ขนาดยังไม่เข้าหน้าฝนนะคือเต็นท์ล้มนะคะทุกคนเต็นท์ล้ม ก็เลย ลุงก็เลยว่า เป็นห่วงแม่แม่ FC ทั้งหลายก็เลยเอาศาลามาเหลืออีกหลังเดียวค่ะทุกคนเหลืออีกหลังเดียว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เหลืออยู่มาแล้วสองหลังนะคะสองหลังพี่ยูโรมาอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่าหนักแน่น <laughs> เพราะว่าหนักแน่นแล้วก็ คือมันเหมือนที่บอกค่ะเมื่อวานนี้เต็นท์ล้มนะลมพัดเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นปูนเราไม่ได้มีที่ยึดขาเต็นท์เอาไว้นะคะมันก็เลยล้มลุงก็เลยป้องกันเอาไว้เพราะเดี๋ยวก็จะหน้าร้อนหน้าฝนแล้ว
เอาลวดฤาษีมาบังแดด
ฮะ FC มาก็ได้นั่งตรงหน้าองค์ปู่พอดีนะทุกคนก็ สวยงามนะคะ แต่อีก ซุ้มหนึ่งค่ะทุกคนมีซุ้มหนึ่งสีน้ำเงินสีเขียวกับสีขาวมาแล้ว นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวมารอ ดูกัน แขนไม่ยาวทุกคนไม่ได้เอาขากล้องมา เอาอย่างนี้ดีกว่า ยืดข้างนี้ ได้สองแล้ว อยู่ตรงหน้าองค์ปู่เลยนะคะอยู่ตรงหน้าองค์ปู่เลย โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะทุกคน อ่ะเรียบร้อยแล้วเหรอ เดี๋ยวเรายกเสร็จก่อนค่อยรำโอ้นี่เสริมสวยให้กันด้วย ตอนนี้นักเรียนเรามีเรียนเสริมสวยด้วยนะคะทุกคน
อย่าไปนี่เลยอย่าไปนี่เลย มันจะคิดนะมันจะคิดเพราะว่า มันไปได้อยู่แต่มันรอดอยู่นะ
ต้นความงาม
พักยกพักยก เล็กจนแอนละเว้ย พักยกก่อนนะคะ FC นะคะ เพราะมันคาต้นไม้ด้วยนะก็เลยไปยากนิดนึง
เอากูไปแล้วเลย
12 อ๋อข้างละ3นะคะ
ใจเย็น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 
ใจเย็น
จะล้มมันนี่ เมื่อมันโทรมาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม โอเคครับมาเลย ไป ไปไปไป
โอ้
เดี๋ยวนี่มาแรกนี่ นี่มาแรกนี่ เอามานี่ก่อนเราเอาไปนะมันติดเวลาออกมันออกพร้อมเดียว เอาตั้งนาวนะครับเด้อ มาเห็นแล้วมาไปแล้ว เดี๋ยวนี้นะครับใหญ่
สอง ยกไม่ขึ้นแล้ว โอ้ เล็กจนงอ เออ
เอาผู้หญิงก็บอกมา อะไรต้องการกำลังใจต้องการกำลัง มามาอะไรเพราะมันแก้แขน ตามแขนเนาะ เดี๋ยวยัง
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
มาเฮ้ย เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่า อย่าเหนียวเดี๋ยว เอาอีกเปล่า เอาไปอีกก็ได้ เอาตรงไป
น้ำเฟล่าค่ะ
เอาน้ำเปล่ามาสิบกว่าขวดเอามาเลย
เอากันเลยบ่
เออพร้อมกันเลย ข้างหลังไปเลย
<laughs>
หวยมัดจังไดก็ได้ก็มันอยู่ มันความสูงบ่คำนี่แล้ว เออต่อจังไดก็มัดเลย
เดี๋ยวสิหามผมสิแรกบัดนี้ ข้างที่แรกตัวนี้ ไม่ได้ตัวนึง
เป็นยังอีพวก
โอ้บ่ออกก็เหยียบใช่เหยียบใช่
อืม
พอระดับเดียวกันครับ ต้องต่อกันได้ระดับเดียวกัน จะสูงจะต่ำก็ตามนะ ทางนี้ตรงนี้แห้งเอาลูกใส่
แล้วเมื่อกี้นี่นะเอาจำก็เอง
แรกก็ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปก็ ศาลาที่สอง ศาลาเทาไปแล้วนะคะ
เอาเจ้าหน้าที่เขียน
ปุ๊ปุ๊ ปุ๊เอาเสือมา
โป๊กกันแม่โป๊กกันแม่ ผ้าเพลือผ้าเจ้าใช้โป๊กแม่ ใช้ผ้านั่น
ต่อไปก็ ศาลาที่สองนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาไปหนึ่งสอง
มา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  มา
อุ้ยเฮ้ย
ตรงไปนี่ละ อย่าเมาอย่าเมาอย่าเมา
ต้นไม้บ่มีน้ำ
อย่ากองแม่กองยังได้ยกขึ้นนี่นี่
อันนี้มีหนามนะคะต้นนี้มีหนามนะคะ
ต้นไหนมีหนาม
ต้นนี้มีหนามนะคะ
แต่ผมยิ่งชอบ
บอกว่าผู้ใหญ่บ้านกองใส่บ้านของกอง
เดี๋ยว
โอ้ยวางวางวาง
อืม
โอ้กระโลมทับข่อยเลยนี่
<laughs>
ลูกเพิ่นครับ เดี๋ยวส่งขี้ควรเลยเหรอ
ไม่ถึงโอ้โหเราเร็วมากเลย
ไม่รู้นะเนี่ยหนูก็ไม่รู้
เราเก็บช็อต มาแล้วพี่น้อง โอ้เด้อ โอ้
เร็ว
สามแดง สามแดง
โอ้ยผมบาด
บางเฟรมเพื่อน
เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว
เดี๋ยว
แล้วดิ
ลุม ขาหน้าพัดยังนี่เหยียบน้ำเลย
ระวังหลุมระวังหลุมเอาวางก่อนบ่
เอาวางก่อน
เดี๋ยว
โอ้ยวางก่อน
โอ้
เอาหน้าไป
สวยมากสวยมากสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะสำเร็จแล้วนะคะพี่น้อง
เอาคุณแม่ยกให้ยายเองเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพักนะยังมันแห้งมันหนีเลย เอามาแล้ว
รอหันรอหันรอหัน รอหันมุมรอหันมุม
เอาเด้อ
ถอยหลังมาครับถอยหลังมา
ถอยหลังมามานี่
เดินหน้าเดินหน้านิดนึง
แกเลย สำเร็จ
โอ้ยังสิมีระนาบอยู่บ่ลูก ครับ พนยกอันสุดท้ายแล้วมีอีกบ่วะติ อันแรกเราสิพอแล้วพอแล้ว
เบลอยู่
บ่
ไม่อันนั้นไว้นั่นแหละ
นี่เพิ่น ยังก่ออะไรนะสองคนนี่อะไร
จองศาลาไหนเย็นนี้
โอ้ เดี๋ยว พูดให้จบพูดให้จบโอ้โห
หันหน้ามา
ไลฟ์สดได้นะ
ฮะ
ไลฟ์สดแล้วนั่งไลฟ์สด
นั่งจองไอ้จอง
ฮะ นั่งไลฟ์สด
นั่งไลฟ์สดเนาะเนาะ เออ อุ้ยนางรำนั่งแล้วสวยเลย นางรำนั่งแล้วสวย
ไม่อย่างผู้มานั่งไม่ว่าเถอะ
ผีเฝ้าศาลา
เขายกเพิ่งเสียดนั่งแล้ว
สร้างเป็นตาสร้างแบบ ท่านอะไรนั่งอยู่
นั่งแล้วเฮ้ยคนบ่ได้ยก